ความเป็นมาของ H number รู้หรือไม่ว่าอาหารสำเร็จรูปที่เรารับประทานอยู่ทุกวัน นอกจากจะมีวัตถุดิบหลักที่นำมาประกอบอาหารแล้ว ยังมีวัตถุเจือปนอาหารหรือ Food Additive อีกหลายชนิด ที่ใช้เพื่อทำให้อาหารมีคุณลักษณะตามที่ต้องการ หรือเพื่อการยืดอายุการเก็บผลิตภัณฑ์อาหาร ในปัจจุบันมีการขึ้นทะเบียนวัตถุเจือปนอาหารหลายประเภท แต่ที่ใช้กันหลักๆมีอยู่ 2 ประเภท ได้แก่ International Number System หรือ INS เป็นระบบ Codex ที่ใช้โดยทั่วไป และ European Number หรือ E-Number ที่ใช้ในยุโรป แต่วัตถุเจือปนเหล่านี้จะมีสถานะเป็นฮาลาลหรือไม่ ก็ต้องตรวจสอบแหล่งที่มาและกระบวนการผลิต ทั้งทางเอกสารและส่งตัวอย่างไปยังห้องปฏิบัติการ ซึ่งทำให้เกิดค่าใช้จ่ายและใช้เวลานาน ต้นทุนก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงได้พัฒนาวิจัยจนได้เป็น Halal Ingredient List และจัดทำแอปพลิเคชันที่เป็นคู่มือวัตถุเจือปนอาหาร และสารเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมขึ้น โดยการศึกษาและรวบรวมเอกสารคำตัดสินจากองค์กรศาสนา สัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิต ตลอดจนตรวจสอบโดยห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ฮาลาล เกิดเป็น Halal Ingredients List หรือ H Number โดยแบ่งหมวดหมู่สถานะวัตถุดิบเป็น 3 กลุ่ม ซึ่งผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบสถานะฮาลาลได้ทันที โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายและเวลาส่งตรวจอีกต่อไป ประเภทของ H number อาหารสำเร็จรูปนั้น นอกจากวัตถุดิบหลักแล้ว ยังมีวัตถุเจือปนที่ใช้เพื่อการถนอมอาหารอีกด้วย ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดวัตถุเจือปนอาหารตามหลักฮาลาล โดยใช้ชื่อว่า H number และจัดทำแอปพลิเคชัน เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา โดยแบ่งหมวดหมู่สถานะวัตถุดิบเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ 1. ฮาลาล by ฟัตวา คือวัตถุดิบที่ได้จากการสังเคราะห์ หรือสกัดจากพืช มีการรับรองจากสำนักจุฬาราชมนตรีหรือฟัตวา อนุญาตให้ใช้ในการผลิตฮาลาลได้ ตัวอย่างในกลุ่มนี้ได้แก่สารให้สีเหลือง คือขมิ้นหรือขมิ้นชัน มีเลข H number คือ H100 ซึ่งเป็นเลขชุดเดียวกันกับ E number และ INS คือ E 100และ INS 100 2. ฮาลาล by Certification วัตถุกลุ่มนี้อาจมีการปนเปื้อน จึงต้องตรวจสอบว่าบริษัทไหน ยี่ห้อใดบ้าง ที่ได้รับการรับรองฮาลาลจากองค์กรศาสนา ดังนั้นในแอปพลิเคชันนี้จึงมีการรวบรวมข้อมูลของผู้ผลิต ช่องทางการติดต่อ และองค์กรศาสนาที่ให้การรับรอง เพื่อเป็นข้อมูลแก่ผู้ใช้งาน เช่น H101 Riboflavin Riboflavin Phosphate วิตามิน B2 ที่ผลิตโดยโลวิไทยลิมิเต็ด ผ่านการรับรองโดยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ส่วนที่ผลิตโดย H&A Canada Industrial Incorporated ผ่านการรับรองโดยซานตง Islamic Association China 3. Doubtful หรือ Mashbu วัตถุกลุ่มนี้มีสถานะคลุมเครือด้วยสิ่งต้องห้าม และยังไม่ได้รับการรับรองฮาลาล จึงต้องมีการตรวจสอบกันต่อไป จึงไม่แนะนำให้ใช้ในการผลิตอาหารฮาลาล แอปพลิเคชันนี้จะให้รายละเอียดขั้นตอนการผลิตที่สุ่มเสี่ยง พร้อมแนะนำแนวทางแก้ไข หรือสารทดแทนในกรณีที่จำเป็นต้องใช้ เช่น คริปโตไซยานิน ซึ่งเป็นสารที่สกัดได้ทั้งจากพืชและสัตว์ ทำให้ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมในเรื่องขั้นตอนการผลิต ซึ่งในกรณีนี้แนะนำให้เลือกใช้สารทดแทนที่สกัดจากพืชมาใช้ในกระบวนการผลิต แอปพลิเคชันและ H number ที่แบ่งวัตถุตามหลักฮาลาลเป็นหมวดหมู่ชัดเจน ทำให้ง่ายต่อการค้นหา ลดค่าใช้จ่ายในการส่งตรวจห้องปฏิบัติการ ทั้งยังสะดวก รวดเร็ว ครบครันทุกความต้องการอีกด้วย